สวัสดีค่ะชาว Befitbefirm วันนี้เราจะมาเพิ่มก้นกันนะคะ สามารถทำได้ทุกที่เลย แต่ก่อนอื่นกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ วิธีการก็คือนั่งถางขาทับโซ่ลงไปค่ะ กางออกประมาณ 45 องศา จากนั้นกำหมัดให้มั่น เด้งก้นขึ้นนะคะ แล้วก็ขมิบเกร็งก้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนที่นั่งลงไปก้นต้องไม่ติดพื้นหรือว่าไม่ติดส้นเท้านะคะ ต้องเกร็งไว้เท่านั้น นั่งลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เด้งขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เป่าลม หายใจเข้า หายใจออก เป่าลม ครบ 10 ครั้งนะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนี่ค่ะ ค้างไว้ ก็ขมิบตูดเข้าช่วยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์เวทชิ้นนี้ ถ้าใครไม่มีเวทก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะทำท่าเมื่อกี้ให้แบบครบ 3 เซต เราจะทำท่านี้ 3 เซตเนาะ ถ้ามีอุปกรณ์เวทมาช่วยถ่วงเนี่ย มันจะทำให้เราเกร็งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายมันก็จะเห็นผลเร็วได้มากนั่นเอง ถ้าใครไม่มีเวทอย่างนี้นะ สามารถที่จะใช้น้ำนะ น้ำหนักที่มันหนักๆหน่อยประมาณ 5-10 กิโลสามารถช่วยได้นะจ๊ะ ก็ทำอย่างนี้ค่ะ ให้ครบ 10 ครั้งนะ อันนี้ก็จบแล้วทำ 3 เซตนะคะ สำหรับวันนี้ชาว Befitbefirm ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ